CCTV มีนบุรีค่ะ
พอดีผมเกิดอุบัติเหตุ ผมจอดรถไว้อะฮะ แล้วก็ในสวนหลวงร9ครับ
ค่ะ
ในช่องจอดแล้วก็ มีรถมาชนรถผมฮะ แล้วก็ขับหนี
คือจะขอดูกล้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือทางสวนหลวงให้ผมโทรมาที่เบอร์นี้ฮะ
มีรหัสกล้องหรือยังคะ
มีแล้วครับ
แจ้งได้เลยค่ะ
เป็นกล้อง PTZ อะฮะ PTC
ถ้าเป็นกล้องกทมจะต้องขึ้นต้นด้วย CM อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ คือรหัสกล้องที่เขาให้ผมมามันเป็น PW 06 0101อะฮะ ไม่ใช่
PW0601 ค่ะตรงนี้ใช่ เหตุการณ์ของวันที่เท่าไหร่คะ
11ครับ
มีการแจ้งความลงบันทึกประจำวันหรือยังคะ
แจ้งความแล้วครับ
ขอทราบชื่อผู้แจ้งที่ตรงกับใบแจ้งความค่ะ
ครับ ออ่างไม้หันอากาศตอเต่าครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอเต่าสระอาครับ
นามสกุลค่ะ
สระเอหอหีบมอม้า
ค่ะ
วอแหวนดอเด็กสระอีครับ
3 วันถึง 5 วันไม่รวมเสาร์อาทิตย์ค่ะ ถ้าทราบผลแล้วศูนย์จะโทรติดต่อตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ รับเรื่องเรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ฮัลโหลครับผม
ครับพี่เอกชัยครับ
ครับน้องครับครับ
อ่า
อ่าครับครับครับ
ผมโทรคุยกับศูนย์มีนบุรีแล้วครับ แล้วก็บอกรหัสกล้องเขาเรียบร้อย ศูนย์รับเรื่องเรียบร้อยแล้วครับผม
อ่าได้ อ๋อโอเคโอเคครับครับ
ครับ
อ่า
ผมจะถามว่าเหมือนมันมีกล้องสองตัวใช่ไหมฮะ มันจะมีไอ้ตัวกลมๆที่อยู่ตรงนั้น อันนั้นน่ะคือกล้องตัวที่ผมแจ้งกับศูนย์ถูกไหมครับ
อ๋อ อ่าตัวนั้นนะใช่ลานจอดสุดแล้วที่น้อง ยืนตรงลานจอดจะเห็นใช่ไหมกล้องกลมๆนั่นน่ะ
อืม ครับ
อ่าเป็น
แต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งด้วยถูกไหมฮะที่มันเป็นกล้องยาวๆอ่ะใช่ไหมครับ
กล้อง กล้องยาวๆนี่เป็นรุ่นใหม่อ่ะแต่กล้องยาวๆที่เห็นมันอยู่ไกลอยู่นะ กล้องยาวๆที่มีเป็นกล้องยาวรุ่นใหม่อ่ะแต่เห็นช่างเขาว่าถ้ามันซูมถึงอ่ะมันก็น่าจะ
ครับ ครับ แต่ว่าอันที่ผมอยากรู้คือ
อ่า ครับ
สมมุติว่าไอ้กล้องตัววงกลมอะฮะ มันเห็นแล้วมันเห็นรถคันที่ชนแต่มันไม่เห็นป้ายทะเบียนและไอ้รถคันที่ชน
อ่า
มันขี่ออกไปอะฮะ ไอ้กล้องตัวยาวนั้นมันจะสามารถจับเลขป้ายทะเบียนได้ใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากถามนะฮะ
อ่า อ๋อน่าจะได้ครับน่าจะได้เพราะเดี๋ยวเขาต้องตามระบบกล้องไปเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่สอบถามรอพอให้ดูตรงมุมกล้องหน่อยครับว่าตรงนั้นกล้องมันเป็นยังไงครับ
จริงๆจริงๆเย็นวันนั้นผมเดินเข้าไปติดต่อรปภแล้วครับ
อ๋อแล้วทางนู้นเขาว่าไงครับ
เขาบอกว่า
ฮะ
กล้องเสีย มันปรับปรุงอยู่ดูไม่ได้ ให้คิดซะว่าฟาดเคราะห์แล้วกัน ครับ
อ้าวประตู เลยครับ
ใช่ฮะผมเดินไปตรงป้อมตรงประตูอะฮะ
อ่าครับแต่ว่าเขาปรับปรุงอยู่แต่ว่าเดี๋ยวรปภอาจจะไม่รู้ว่าตรงนั้นนะเขากำลังลิงก์อยู่ control อยู่
ได้ครับ
อ่าครับครับ อ่า
ช่วงนี้เป็นไงบ้างฮะที่ ระหว่างรอส่งคอมเมนต์บทฮะ
รถชน จอดรถไว้เฉยๆแล้วก็ชนแล้วก็ใครก็ไม่รู้มาชน ไปขอดูกล้องวงจรปิดกล้องแม่งพังอีก แต่ว่า ชิวๆ
อันนี้คือเดี๋ยวเราไปไหนต่อพี่
สวนหลวงร9จริงๆเป็นที่ที่กูไปบ่อยมากเลยนะเว้ยใช่ป่ะมึงก็รู้
อืมอืม
เฮ้ยเอ้ยแม่งเกิดความทรงจำที่ไม่ดีขึ้นเฉยเลย
อืม
คือแม่งบังเอิญมากเลยเนาะที่วันนั้นน่ะที่สวนหลวงร9อ่ะ และกูกำลังนั่งเขียนเรื่องว่า10วันอันแสนว่างเปล่าของ ผู้กำกับหนุ่มที่กำลังจะหมดไฟ
<laughs>
<laughs> แล้วอยากให้เกิดเรื่อง
อ๋อ
เหนือจินตนาการขึ้นวันนั้นกูเขียนเสร็จมึงยังนั่งอ่านอยู่เลยแล้วมึงยังหัวเราะคิกกักคิกกักอยู่เลยแล้วกูเขียนด้วยว่าเรื่องจะเกิดขึ้นที่สวนหลวงร 9 แล้ว
<laughs> กุมขมับ
เดินมาตรงที่จอดรถแม่งโอ้โหเกิดเรื่องเหนือจินตนาการขึ้นจริงเลยว่ะ คือถ้าเรื่องนี้เป็นหนังอ่ะใครคือคนร้ายรู้ป่ะ
เออ
มึง
อ๋อ
แหมถ้ามันเป็นช่วยกูตามสืบเดินหาร่องรอยรถ กับกู
กลับไปลบรอยหลักฐาน
<laughs> สองคนครับ
คนครับ 30 บาทพร้อมรถครับ
ครับพี่เอกชัยครับ พอดีเมื่อวานผมเข้าไปถ่ายคลิปกล้องนั้นนะฮะบริเวณลานจอดรถทีนี้ผมเลยจะขอไลน์พี่เอกชัยได้ไหมฮะเผื่อผมส่งคลิปนั้นไปจะได้รู้ว่ารถคันไหนคือรถผมแล้วก็กล้องตัวไหนด้วยฮะ
ได้เดี๋ยวน้องจดเป็นปากกาก่อนไหม
โอเค add ไลน์ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ไลน์เป็นรูปหมาบ้าก่อนดีป่ะวะจะได้ดูน่ากลัว
ตอนนี้เป็นรูปอะไรนะพี่
โดเรมอน โดเรมอนกำลังหัวเราะ
พี่ว่าเราจะหาคนที่ขับรถชนพี่เจอปะ
ต้อง ฝากความหวังไว้กับกล้อง ของกทม.เจอกล้องแล้ว แล้วก็ กล้องติดด้วย กำลังมาเอาคลิป ไปซื้อ แฟลชไดรฟ์มาเมื่อกี้ เขานัดมาเอา เราเดินทางมาถึงด่านสุดท้ายกันแล้ว ก็เดี๋ยวเราได้ไฟล์ภาพแล้วก็เปิดดูกันตรงนั้นเลย นี่ไง กูเลยให้มึงเอาคอมมาด้วย
เอาละ เราจะได้เห็นหน้าคนร้ายกันแล้วพี่
กูไม่ได้เตรียมใจเลยว่ะว่าคลิปแม่งจะเปิดกับแม็กไม่ได้อะ แฟลชไดรฟ์แม่งอาจจะไฮเทคกว่า ไฟล์คลิปนี้ก็ได้นะเว้ย จริงๆอาจจะเป็นความผิดของพวกเรากันเองก็ได้นะเว้ยที่ไม่มี Windows ใช้กันอะ เฮ้ย มาแล้ว ความหวัง
อ๋อมึงเหรอ ในรถมึงจอดไหนอะ
เฮ้ยไม่กูว่าไม่ใช่กล้องนี้เว้ยมันต้องเป็นกล้องแบบ
ไม่ใช่มุมนี้เหรอ มีอันนี้กับอันนี้ ไม่เห็นใช่ปะ
อืม
ก็คือหมายความหมายคือกล้องอ่ะมัน
มันจับไม่ถึง
ถูกปะอืม
ใช่ตอนเนี้ย ของคันกูอ่ะมันจะจอดอยู่ตรงเนี้ยอ่ะคิดซะว่าตรงเนี้ย
อืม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 
ซึ่งจริงๆตรงเนี้ยมันมีกล้องแบบที่จับเหตุการณ์ทั้งหมดอ่ะเป็นเลนส์วายแต่ไออันนั้นน่ะเสีย
อืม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  หรือก็ลองไล่ดูไหม แล้วก็ปอนเนี่ยลองถ่ายดูไหม
อืม อืม คือเงี้ยเราต้องหารถคันที่ทำเหมือนจะจอดแต่อยู่ดีออกไป <laughs> ใช่ไหม
ใช่ฮะ
เพราะว่ามันชนรถกูถูกปะ
อ่ะใช่ ผมว่ารถพี่น่าจะอยู่
เฮ้ยนี่กูกำลังลงจากรถ
อ่า โอเค นี่ อันนี้คือจอด
เฮ้ยแป๊บนึงนะพอสก่อนนะ กูจะดูรูปวันนั้นว่า คันที่จอดข้างกูไปจนถึงกลางคืนอ่ะมันคือคันนี้
ใช่ฮะ
ก็คือคันนี้แหละที่เพิ่งเข้ามาจอดด้านซ้ายซึ่งไม่ใช่
ใช่ก็คือคันนี้ ซึ่งเราอยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยหรือว่าจริงๆแม่งคือคันนี้เลยอ่ะ
เฮียถามจริง
ฮัลโหล ปอ เออกูอยู่สวนหลวงร9ว่ะ มาคิดนั่นคิดนี่ เฮ้ยเออกูไปถามยามเขามาด้วยว่าไอ้กล้องตัวนั้นอะปัจจุบันแม่งใช้ได้ยัง
ใช้ได้นะครับ
อ๋อใช้ได้เลยใช่ป่ะฮะ
ใช้ได้ครับแต่ว่าก็ต้องไปติดต่อต้องไปดูขอดูกล้องวงจรจากนู่นนะครับหนองจอก
เดี๋ยวดีเลยฮะ กับกล้องตัวนี้เขาติดใหม่ใช่ป่ะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ใช้ได้ทุกตัวแล้วครับได้ทุกตัวครับ
อ๋อโหเยี่ยมเลยฮะ
ครับผม
เฮ้ยแต่ที่กูบอกว่ากูมาคิดนั่นคิดนี่อ่ะจริงๆกูมีไอเดียอย่างหนึ่งเว้ย คือกูจะเอาไอ้คลิปหลักฐานที่เคยถ่ายไว้อะ มาตัดเป็นหนังสั้น เผื่อมันดังพอมันดังปุ๊บอะ กูว่าไอ้คนที่ขับรถชนกูอะมันต้องมาดูเว้ย เพราะว่า คนร้ายแม่งชอบกลับมาดูผลงานตัวเอง และทีเนี้ย พอมันดูถึงตอนจบอะ กูจะได้สบตากับมัน แล้วก็พูดกับมันว่า ขอบคุณมากครับ ที่ทำให้เกิดหนังสั้นเรื่องนี้ คุย